สวัสดีค่ะ แม่หมอติ่งน้อยมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้เป็นคลิปดวงการงานการเงินโชคลาภความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีวอกนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม ก็ดูกันเป็นแนวทางนะคะ ด้วยความที่พอเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอาจจะไม่ตรงกับคนเกิดปีวอกทุกคนนะคะ ดังนั้นก็ดูกันเป็นแนวทางก็พอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์หรือการงานการเงินนะคะ ช่วงแรกเราจะมาเริ่มที่การงานการเงินกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็จะเปิดไพ่โชคลาภไว้ด้วย ทีนี้ต้องขออนุญาตนิดหนึ่งนะในเดือนพฤษภาคม ไพ่โชคลาภดูไพ่ที่ขึ้นมาสิคะคนเกิดปีวอกต้องขออภัยจริงๆนะขออภัยจริงๆได้ The Tower ได้ Hangman แล้วก็ได้ห้าไม้นะคะผู้โชคลาภก่อนก็แล้วกันเพราะว่า ไม่ไม่มี <laughs> โอ้ยขออภัย ไม่สบายใจจริงๆพอเปิดไพ่ออกมาแล้วมันมันไม่ดีมีความรู้สึกว่าในเรื่องของการเงินในเรื่องของโชคลาภนะคะไม่ได้โดดเด่นเอาซะเลยมันเหมือนกับว่าเดือนพฤษภาคมค่อนข้างที่จะเจอศึกหนักเหนื่อยแล้วก็ทำงานเยอะทำงานเยอะโดยที่ผลลัพธ์อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเครียดเรากดดันนะคะ จะมีความต้องการแบบว่าในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็จะจะจะแบบว่าอยากอยากได้ลาภมากๆเลยนะคะอยากได้ลาภมากๆเลยแต่อาจจะต้องเป็นแบบพวกลาภน้ำตกไปก่อนนะคะ ลาภที่เป็นเงินเป็นทองเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะต้องรอไปลุ้นกันมิถุนายนนะคะแต่ก็มีความหวังไว้ก่อนทีนี้เรามาดูกันณปัจจุบันนะคะในส่วนของการเงินก่อนก็แล้วกันการเงินของคุณเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ค่อนข้างดีนะคะมีราชาเหรียญนะมี The World เจ็ดเหรียญตอนนี้ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจมากเท่าไหร่หรือบางท่านที่รู้สึกว่าตัวเองกดดันตัวเองรู้สึกว่าการเงินมันไม่ดีเลยมันมีปัญหาแต่ว่ามันมีช่องทางอยู่นะคะในตอนนี้คุณมองเห็นช่องทางที่จะหาเงินมากขึ้นแล้วมองเห็นช่องทางในการทำเงินมองเห็นช่องทางในเรื่องของการงานซึ่งจะส่งเสริมการเงินไปในอนาคตนะคะหรือแม้กระทั่ง ปัญหาตอนนี้ต่อให้มีปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็เหมือนกับว่าพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือพร้อมที่จะให้คำแนะนำมันก็เลยเหมือนกับว่าเอาตัวรอดได้นะคะโดยรวมแล้วหน้าไพ่ค่อนข้างดีนะแล้วก็ เรื่องการงานก็ดีเช่นเดียวกันมีโอกาสที่จะ ทำเงินทำทองในสิ่งที่คุณโปรเจกต์คุณอะไรก็ตามแต่ที่คุณทำอยู่ตอนนี้หรือที่คุณกำลังวางแผนอยู่เนี่ยนะคะมันมีโอกาสจะเป็นเงินเป็นทองได้ด้วยนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้การงานการเงินอยู่ในสถานการณ์ที่ดีดีมากๆพอสมควรเลยทีเดียวคนเกิดปีวอกเรียกว่ารับมือกับสถานการณ์ปัจจุบันของบ้านเมืองเราเนี่ย ในส่วนของโรคระบาดเนี่ยนะคะก็รับมือได้ค่อนข้างดีแล้วก็ ผลกระทบอาจจะมีมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่คนเกิดปีวอกแต่ละท่านแต่ว่าโดยรวมแล้วเอาตัวรอดได้สบายๆเลยนะบางท่านเจอช่องทางใหม่ๆในการทำเงินด้วยซ้ำนะคะเรียกได้ว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้นะคะแต่ทีเนี้ย พอเข้าไปในช่วงพฤษภาคมนะคะเดือนหน้าต้องบอกว่าก็จะเหนื่อยมากขึ้นหน่อยมากขึ้นกว่าตอนนี้นะคะหน้าไพ่มันมันมันไม่ดีมากเท่าตอนนี้มีห้าเหรียญมีเจ็ดไม้มีสามถ้วยนะคะถ้าพูดถึงถึงเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างเยอะเอ่อมีปัญหาจะต้องจัดการค่อนข้างเยอะค่าใช้จ่ายอาจจะมาจากเอ่อกับ เกี่ยวกับตัวเราเองนะหรืออาจเกี่ยวอาจจะเกี่ยวกับคนรอบข้างในเรื่องของการกินการอยู่นะคะ งานซึ่งอาจจะเป็นงานเลี้ยงหรืองานอะไรซึ่งอาจจะสามารถที่จะจัดได้ในช่วงพฤษภาคมเนาะอาจจะหรือเรื่องของการกินการอยู่มันเหมือนกับว่ามันจะจ่ายมากขึ้นกว่าตอนนี้อีกนะคะ <laughs> ก็เลยเหมือนกับว่าเออมันมันต้องเหนื่อยมากขึ้นแฮะนะหลายๆท่านต้องบอกว่าหลายๆปีนักษัตรที่เปิดมาส่วนใหญ่พฤษภาคมมันจะดีขึ้นดีขึ้นนะคะคนเกิดปีวอกนี่รู้สึกว่าค่าใช้จ่ายมากขึ้นแต่ถามว่าคุณสู้ไหมคุณสู้อยู่แล้วนะคะมันมีเจ็ดมันมีเจ็ดไม้นะคะคุณสู้อยู่แล้วต่อให้ค่าใช้จ่ายมากขึ้นก็ตามแต่นะคะในเรื่องของการงานก็มีความกังวลใจเหมือนกันนะคะมีความกังวลใจแต่คุณก็สู้ไม่ถอยแหละนะคะมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นเท่ากับตอนนี้เรียกได้ว่ามันมีอุปสรรคเพิ่มขึ้นนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องค้าขายตอนนี้มันดูมันเป็นไปในทิศทางที่ดีพอพฤษภาคมก็ดูดูแบบเหมือนกับว่าอ่ะมีคู่แข่งผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยคนนั้นก็มาแข่งคนนี้ก็มาแข่งคือคนอื่นเขาอาจจะปรับกลยุทธ์แข่งเรามันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเออมันต้องเหนื่อยมากขึ้นมันต้องมีการปรับอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราค่อนข้างกังวลใจนะคะแต่โดยรวมก็ต้องพยายามเอาตัวให้รอดแหละนะคะคุณเองต้องบอกว่าเอ่อไม่ได้หมายความว่ามันไม่สำเร็จนะแต่มันต้องเหนื่อยแค่นั้นเองนะคะคุณต้องเหนื่อยแล้วก็ฝ่าฟันแล้วก็ต้องอดทนแล้วก็สู้ไม่ถอยด้วยนะคะ เอาละก็จะประมาณนี้ค่ะการงานการเงินคนเกิดปีวอก มาดูความรักกันนะคะ ความรักคนโสด คนโสดปีวอกนะคะ ขอดูปัจจุบันก่อนก็แล้วกันนะคะ ได้เจ็ดไม้นะคะหนึ่งไม้ ไพ่งานมาเชียวค่ะนะคะ The High Priestess ค่ะ แล้วก็สามไม้ คนโสดนะชีวิตคนคืองานงานแล้วก็งานนะคะ คุณอาจจะเพิ่งจะเริ่มต้นงานใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่หรืออะไรก็ตามแต่รู้สึกว่ามันเป็นความทุ่มเทของคุณนะคะมีเป็นความทุ่มเทของคุณซึ่งค่อนข้างที่จะเหนื่อย แล้วก็ถ้าพูดกันจริงๆก็คือแทบจะไม่มีเวลาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และคุณไม่ค่อยสนใจด้วย ในขณะเดียวกันนะไม่ได้หมายว่าพอคุณไม่สนใจไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้รู้สึกดีๆกับใครนะมันมี The High Priestess ค่ะ คุณต้องรู้สึกดีๆกับใครคนใดคนหนึ่ง คุณซ่อนใครไว้ในใจ ซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนในที่ทำงานเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณติดต่อประสานงานด้วย อาจจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นคุยกันนะคะ แต่คุณไม่ได้แสดงออก ไม่กล้าแสดงออกมากจนเกินไปนัก แล้วก็อาจจะเป็นโดยรวมคุณเองคุณก็ยังไม่มั่นใจด้วยซ้ำแหละนะคะ ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันจะไปต่อได้หรือเปล่า มันจะสานสัมพันธ์ได้ไหม หรือมันจะพัฒนามากกว่าเพื่อนร่วมงาน มากกว่าคนคุย มากกว่าเพื่อนกันได้หรือเปล่าประมาณเนี้ยนะคะ มันเป็นความลังเลใจ แต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็แค่ มันอาจจะเป็นแค่ความอ่อนไหวของเราก็ได้นะคะ ที่รู้สึกดีๆกับใครบางคน ซึ่งไอ้ใครบางคนที่อยู่ในใจมันอาจจะไม่ได้หมายถึงคนใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะหมายถึงคนคนรักเก่าแฟนเก่าที่บางทีก็ยังซ่อนๆอยู่เบื้องลึกที่แบบบางทีเอ่อก็นึกถึงเป็นครั้งคราวอะไรประมาณเนี้ยนะคะ โดยรวมมันจะอยู่อารมณ์ประมาณนี้นะสำหรับคนเกิดปีวอก ทีนี้มาดูพฤษภาคมค่ะ พฤษภาคมได้เก้าดาบนะคะ ได้แฮงแมน ไพ่ทั้งสองใบนะ ไม่ต้องพูดถึงการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ สองใบที่ขึ้นมานี่คือสภาวะที่ค่อนข้างหยุดนิ่ง <laughs> สภาวะที่ยังวุ่นวายกับเรื่องราวเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ โอ้ยไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ คุณเกิดปีวอก The Devil ค่ะ The Sun มันเหมือนกับว่ามันอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆ มีคนใหม่ๆ อยากจะมาคุย แล้วคุณเองคุณก็มองถึงการเริ่มต้นใหม่ แต่มันยังเริ่มไม่ได้นะคะ คนเก่านะ บางทีคนเก่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า คุณยังนึกถึงเขาอยู่เป็นระยะ ทำให้คุณไม่กล้าที่จะสานสัมพันธ์ใหม่นะคะ อันนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก ไม่กล้าเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ ยังปล่อยวางเรื่องราวในอดีตไม่ได้ ตัดคนรักเก่าไม่ขาด คิดถึงอยู่เรื่อยๆนะคะ เอ่อต้องบอกว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยได้ไพ่เดอะสตาร์ด้วย คุณต้องอาศัยเวลาอย่างเดียวเลยนะคะ พฤษภาคมเนี่ยต้องบอกว่ายังโสดเหมือนเดิมแหละ แต่เป็นคนโสดที่ตอนนี้ฉันต้องการที่จะให้เวลาช่วยเยียวยาหัวใจของฉันก่อนนะคะ ยังต่อให้มีคนเข้ามาคุยก็เหมือนกับเป็นแค่การเริ่มต้นนะคะ ไม่มีการพัฒนานะคะ เราเองก็ เอ่อ อยากอยู่กับคนเดียว อยากอยู่ตัวคนเดียวด้วยแหละนะคะ มัน มันมีเรื่องต้องคิด มันมีเรื่องที่จะต้องปล่อยวางมันเหมือนกับพอเราวุ่นวายใจกับใครคนใดคนหนึ่งอยู่แล้วเรายังไม่สามารถปล่อยวางอดีตได้ เพราะฉะนั้นการจะเริ่มต้นใหม่มันก็เป็นไปได้ยากนะคะ แล้วเราเองเราก็อาจจะต้องการเวลาที่มากกว่านี้นะคะ สำหรับคนโสดปีวอกต้องขอเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นพฤษภาคมไปได้ด้วยดี ซึ่งคิดว่าคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงปลายๆเดือน คุณอาจจะสามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ แล้วก็มีความสุขมีความสบายใจมากขึ้นนะคะ อันนี้ต้องให้กำลังใจกันนะคะ หายเจ็บ หายอกหักเร็วๆนะคะ เรามาดูในส่วนของคนที่มีแฟน มีคนคบ มีคนคุยนะคะ ขอดูไพ่คุณก่อนนะคะ ไพ่คุณได้เจ็ดเหรียญนะคะ สี่เหรียญ แล้วก็สเตรนจ์นะคะ อันนี้เป็นไพ่ในส่วนของคุณ ในส่วนของคนรักของคุณนะคะ ซึ่งอาจจะสลับกันได้เนาะ ได้เก้าไม้ค่ะ ราชินีเหรียญ แล้วก็ราชินีไม้นะคะ ขอเปิดไพ่ความสัมพันธ์ เจ็ดถ้วยค่ะ เจ็ดถ้วยอัศวินถ้วยคุณอาจจะเจอคน เอ่อ เจ้าชู้เนาะนะคะ เอ่อ แฟนเจ้าชู้ หรือบางทีเขาอาจจะชู้ด้วยความไม่ตั้งใจ เขาอาจจะแค่อัธยาศัยดีนะคะ พออัธยาศัยดีคนโน้นคนนี้ก็เข้ามาพูดเข้ามาคุยนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่า เออ มีคนอื่นเข้ามาแทรก มีตัวเลือกอื่นเข้ามา ทำให้เกิดปัญหาวุ่นวายนะคะ อาจจะเพิ่งมีปัญหาถกเถียง อาจจะมือหรืออาจจะเพิ่งมีปากเสียงกันไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ในสภาวะที่นิ่งสงบแล้วล่ะนะ อยู่ในช่วงของการที่แบบว่า เออ เดี๋ยวเราจะ เราจะต้องมาเคลียร์กันนะ เราจะต้องคุยกันนะ อาจจะมีการปรับความเข้าใจกันแล้วในระดับหนึ่งนะคะ เพียงแต่ว่ามันก็อยู่ในช่วงที่ความสัมพันธ์ค่อนข้างนิ่งนะ ค่อนข้างนิ่ง อาจจะมีตึงๆกันอยู่ ตึงๆเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างเฉยนะคะแต่ไม่เลิกนะแต่ไม่เลิกนะคะรักกันอยู่นะคะรักกันอยู่ <laughs> เขาเองเขาก็รักเราอ่ะเราก็รักเขาแหละแต่นี่ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะไม่รู้ว่าเคลียร์กันไปได้ถึงไหนนะแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าอาจจะเริ่มนิ่งๆกันแล้วนะคะในส่วนตัวคุณเองนะคะคุณก็พยายามอดทนแหละเออต้องบอกว่าด้วยหน้าไพ่นะคะทั้งสเตรนสี่เหรียญแล้วก็เจ็ดเหรียญเนี่ยคุณก็กำลังพิจารณาอยู่แหละว่าจะเอายังไงดีนะฉันก็ทุ่มเทไปเยอะนะกับความสัมพันธ์เนี้ย <laughs> มันจะไปรอดหรือเปล่าแต่ว่ามองว่าคุณเองคุณคุณพร้อม ถ้าเขาทำผิดคุณก็พร้อมจะให้อภัยแล้วก็พร้อมที่จะกลับมาเริ่มต้นพร้อมที่จะพยายามที่จะผลักดันความสัมพันธ์ให้มันไปต่อได้ยังไงคุณก็จะกอดความสัมพันธ์ไว้จนถึงที่สุดแหละนะคะฉันจะไม่ปล่อยไปง่ายๆนะคะถึงแม้ว่าฉันจะเหนื่อยรู้สึกว่ามันมันยากลำบากในการที่จะผลักดันความสัมพันธ์ต่อไปมันดูเหนื่อยนะคะเหนื่อยและสิ่งไหนที่คุณทำคุณก็ทำไปหมดแล้วแหละเอ่อแต่ว่ายังไม่ท้อใจนะคะยังไม่ท้อใจในส่วนของแฟนคุณเองนะคะมันมีไพ่ราชินีขึ้นมาสองใบก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะมีผู้หญิงสองคนผู้ชายหนึ่งคนเนาะอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันหรือบางทีมันอาจจะบ่งบอกถึงตัวเขาเองก็ได้ว่าตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเขานะคะอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เขากำลังเอาจริงเอาจังกันในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินในการสร้างเนื้อสร้างตัวหาเงินหาทองนะคะหรือเขาอาจจะเป็นคนแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรก็ได้นะคะหรือบางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าเขากำลังอยู่กับตัวเองแล้วเขากำลังพยายามพิจารณาพยายามที่จะรอจังหวะโอกาสว่าเออเอ่อโอกาสไหนถึงจะได้คุยกับคุณซึ่งเขาต้องการที่จะคุยด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ยังไปไหนกันไม่รอดหรอกนะคะไม่ไม่ต้องห่วงถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่ามันจะไปต่อได้ไหมคิดว่าคุณสองคนนะคะมันอยู่แค่ในสภาวะที่หยุดนิ่งรอนะคะรอจังหวะอาจจะเป็นเพราะว่าแฟนคุณเขาขอเวลาคิดนะคะมีทั้งเก้าไม้มีทั้งสี่ดาบเราอาจจะพยายามทักเขาแล้วเขาไม่ตอบนะคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ่อเขาเขาไม่อยากคุยกับคุณเขามีการปิดกั้นตัวเองนะคะนั่นหมายความว่าเขากำลังคิดเขากำลังพิจารณาเขาอยากที่จะอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะแต่ยังไงก็ตามแต่มีความรู้สึกเหมือนว่ายังไงมันก็ต้องวนเวียนหมุนวนกลับมาแล้วก็ ได้พูดได้คุยกันอยู่ดีนะคะ มาดูกันว่าพฤษภาคมนะคะมันจะดีหรือมีการขยับมากขึ้นไหมนะคะ มีไพ่เดทกับไพ่แปดถ้วยนะคะปัญหาน่าจะยัง คงคาราคาซังนะสองไม้แน่นอนยังมีระยะห่างแปดถ้วยสองไม้ยังไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะยังเครียดยังกดดันอยู่นะคะมันเป็นรอยต่อนะคะมันเป็นรอยต่อซึ่งถ้าสมมุติว่าอ๋อมีแปดไม้เขายังชั่วแปดไม้ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะเป็นไพ่ที่ดีถ้าสมมติว่าคุณอยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขอยู่ในความเป็นแปดไม้ คุณทั้งสองฝ่ายจะต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่าย ในการที่จะพยายามผลักดันให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้นะคะเอ่อมันมีความมั่นคงอยู่ในระดับหนึ่งความรักที่มีต่อกันก็มีนะคะคนที่พยายามที่จะผลักดันความสัมพันธ์ไปต่อก็ยังมีความอดทนสูงยังพยายามสู้อยู่ดังนั้นนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจที่มันอะไรวู่วามนะคะมันมีสองไม้แปดถ้วยเนี่ยมันมีระยะห่างแน่นอนนะคะเดทกับแปดถ้วยเนี่ยเผลอๆบางท่านอาจจะคิดว่าเลิกกันซะด้วยซ้ำนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้คุยกันนานแล้วหรือว่าพยายามจะคุยแต่เหมือนกับว่าไม่ได้คุยนะอยากจะปรับความเข้าใจก็เหมือนไม่ได้ปรับความเข้าใจมันก็เลยอยู่ในสภาวะนิ่งๆซึ่งซึ่งอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าเออเราเลิกกันเถอะอาจจะไม่ได้ยังไม่ได้พูดประโยคนี้เมื่อไหร่ที่ยังไม่ได้พูดประโยคนี้มันอาจจะเป็นแค่รอดูจังหวะนะคะ ใครบางคนอาจจะกำลังตัดสินใจอยู่เนาะมันมีสองไม้นะกำลังตัดสินใจอยู่แต่อยากจะให้กำลังใจเหมือนกันนะคะคือบางทีแล้วความรู้สึกของคุณสองคนยังมีความอดทนความพยายามที่จะผลักดันความสัมพันธ์ยังอยู่นะคะความเป็นเป็นนักสู้นักอดทน <laughs> ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะมันก็อาจจะส่งผลในอนาคตได้เนาะนะถึงแม้ว่าบางทีมองดูในอีกบางแง่มุมใครบางคนอาจจะรู้สึกกำลังถอดใจอยู่ก็ได้ว่าสงสัยจะไม่ไหว อาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นทั้งสองฝ่าย คุณก็กำลังคิดอยู่เอ๊ะฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะถ้ามันไม่ไหวจริงๆสงสัยจะต้องได้ไปจริงๆแล้วนะคะแฟนคุณก็ดูต้องกำลังใคร่ครวญกำลังพิจารณาอยู่นะคะว่าเอ่อเราสองคนจะรอดไหมยิ่งถ้าสมมติว่าเขามีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นหมายความว่าเขากำลังพิจารณาว่าเขาจะเลือกใครดีระหว่างคุณกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะซึ่งถ้าถ้าสมมติว่ามีมือที่สามนะนั่นหมายความว่าพฤษภาคมยังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรนะคะแล้วคุณเองคุณก็มีแนวโน้มว่าอาจจะถอดใจซะด้วยซ้ำนะคะว่าเออถ้าสมมติว่ามันไม่คุ้มที่คุณที่คุณจะรอนะคะซึ่งคุณกำลังพิจารณาอยู่ถ้าถ้ารู้สึกว่ามันโอกาสน้อยที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้โอกาสน้อยที่แฟนคุณจะเลือกมาทางฝั่งคุณนะคะคุณก็อาจจะตัดสินใจว่าอ่ะโอเคจบก็จบประมาณนี้อันนี้ก็เป็นไปได้แต่คิดว่าพฤษภาคมน่าจะยังไม่ได้มีความชัดเจนมากมายนักนะคะ ก็ต้องดูกันต่อไปขออนุญาตเปิดไพ่แนะนำนะคะ Temperance ค่ะ Temperance กับห้าดาบ Judgment อืม มีความรู้สึกเหมือนกับว่าระหว่างคุณสองคนนะความขัดแย้งของคุณสองคนแน่นอนพฤษภาคมมันยังอยู่แต่ทีเนี้ยไพ่ Temperance กับ Judgment สองใบเนี้ยมีความรู้สึกว่ามันมีความไม่แน่นอนอยู่นะคะแต่ในความไม่แน่นอนมันเหมือนว่าทั้งสองใบมันอาจจะเป็นจังหวะของการรอรอการพูดคุยรอการปรับความเข้าใจนะคะพูดคุยปรับความเข้าใจแล้วก็ประเมินความสัมพันธ์ดูอีกสักสักครั้งหนึ่งนะคะว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนจะไปต่อได้หรือเปล่านะคะมันมันอยู่ในจุดที่จะต้องตัดสินใจซึ่งซึ่งคุณเองคุณก็ลังเลนะคะอยากให้พิจารณาดีๆมีความรู้สึกว่า judgment เนี่ยถ้าได้มีโอกาสได้คุยได้มีโอกาสปรึกษาหารือกับแฟนคุณนะคะอย่าทะเลาะซ้ำนะคะมันมีห้าดาบขึ้นมาด้วยอาจจะมีจังหวะดีๆในช่วงเดือนพฤษภาคมที่คุณสองคนได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอย่าทะเลาะซ้ำยอมได้ยอมอลุ่มอล่วยนะคะเรียกได้ว่าเน้นที่การประนีประนอม เราฟังเขานะคะแล้วก็ขอให้เขาฟังเรานะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันพยายามที่จะคุยให้ได้ความชัดเจนแต่ต้องบอกว่าด้วยหน้าไพ่เนี่ยนะคะมันมันก็มันก็ยากอยู่ที่จะได้ความชัดเจนแต่ว่าการที่จะเลิกกันมันก็ยากเหมือนกันนะคะในหน้าไพ่คุณสองคนอ่ะมันมีทั้ง Wheel of Fortune มีทั้ง Judgment นะคะไพ่สองใบเนี้ยมันวนเวียนไปมาค่อนข้าง ค่อนข้างหลายรอบนะคะนอกจากว่าคุณจะไปไปมามาแบบนี้หลายรอบแล้วรอบนี้มันอาจจะจบก็ได้อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะแต่ยังไงก็ตามแต่นะคะมีโอกาสขอให้พูดให้คุยได้ปรับความเข้าใจแล้วก็คุยกันว่าว่ามันจะเอายังไงต่อไปแต่มีปัญหาแค่ว่าอย่าทะเลาะซ้ำแค่นั้นเองนะคะยอมได้ก็ยอมแล้วก็ลดความมั่นอกมั่นใจของเราลงไปบ้างส่วนตัวเขาเราไปห้ามเขาไม่ได้นะคะเราเราก็ห้ามที่ตัวเราแล้วกันคำพูดคำจาเราก็เหมือนกันนะคะอย่ากดดันอีกฝ่ายจนเกินไปนะคะแล้วก็พยายามเน้นที่การประนีประนอมค่อยๆพูดค่อยๆคุยนะมันอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ก็ได้นะคะอันนี้ก็เราก็ต้องคาดหวังไว้ก่อนเนาะนะส่วนสำหรับคนที่คิดเห็นหรือรู้สึกที่แตกต่างไปจากนี้เราก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ไปประกอบการตัดสินใจหรือถ้าเราไม่พอใจในลักษณะนี้เราก็ตัดสินใจในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะสมกับสถานการณ์ของเราเหมาะสมกับความรู้สึกของเราและจะทำให้เรามีความสุขมากที่สุดก็จัดการไปได้เลยนะคะไม่ต้องสนใจเรื่องพวกนี้นะคะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวอันนี้เราเราต้องยอมรับนะ เอาละค่ะสำหรับคนเกิดปีวอกนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะมิถุนายนค่อยมาเช็คดวงกันใหม่นะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ